สวัสดีครับผมจะมาพูดถึงระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับว่าด้วยการลาของข้าราชการนะครับพ.ศ. 2555 นะครับอันนี้ ใหม่ล่าสุดเลยนะครับประกาศเมื่อวันที่ 24 มกราคม 2555 นะครับการลานะครับแบ่งออกเป็นทั้งหมด 11 ประเภทนะครับ มี 1. การลาป่วย 2. การลาคลอดบุตร 3. การลาไปช่วยเหลือภริยาหรือที่คลอดบุตร 4. การลากิจส่วนตัว 5. การลาพักผ่อน 6. การลาอุปสมบทหรือการลาไปประกอบพิธีฮัจญ์ 7. การลาเข้ารับการตรวจเลือกหรือเข้ารับการเตรียมพล 8. การลาไปศึกษาฝึกอบรมปฏิบัติการวิจัยหรือดูงาน 9. การลาไปปฏิบัติงานในองค์การระหว่างประเทศ 10. การลาติดตามคู่สมรส 11. การลาไปฟื้นฟูสมรรถภาพด้านอาชีพมี 11 ประเภทนะครับการ ลาป่วยนะครับ ถ้าลาป่วยตั้งแต่ 30 วันขึ้นไปนะครับต้องมีใบรับรองของแพทย์นะครับซึ่งเป็นผู้ที่ได้ขึ้นทะเบียนและรับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมแนบไปกับใบลาด้วยนะครับ ตั้งแต่ 30 วันขึ้นไปนะครับต้องมีใบลาแต่ถ้าไม่ถึง 30 วันนะครับ อาจจะเป็นลาครั้งเดียวหรือว่าลาหลายครั้งติดต่อกันก็ ถ้าผู้มีอำนาจอนุญาตเห็นสมควรนะครับจะสั่งให้มีใบรับรองของแพทย์ มาประกอบใบลาหรือจะสั่งให้ผู้ลาไป รับการตรวจจากแพทย์ของทางราชการเพื่อประกอบพิจารณาอนุญาตก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับลาคลอดบุตรนะครับจะลาในวันที่คลอดก่อนหรือหลังวันที่คลอดบุตรก็ได้นะครับแต่เมื่อรวมเวลาแล้วต้องไม่เกิน90วันนะครับในกรณีที่ลาคลอดบุตรแล้วไม่ได้คลอดตามกำหนดนะครับก็สามารถที่จะยกเลิกการลาได้นะครับโดยผู้มีอำนาจอนุญาตให้ยกเลิกวันลาคลอดบุตรได้นะครับโดยที่ถือว่าวันที่หยุดราชการไปแล้วนั้นเป็นวันลากิจส่วนตัวนะครับ ต่อไปนะครับการลาไปช่วยเหลือภริยาที่คลอดบุตรนะครับ ข้าราชการซึ่งประสงค์จะลาไปช่วยเหลือภริยาโดยชอบด้วยกฎหมายที่คลอดบุตรนะครับให้เสนอหรือจัดส่งใบลาต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับจนถึงผู้มีอำนาจอนุญาตก่อนหรือในวันที่ลาภายใน 90 วันนะครับนับแต่วันที่คลอดบุตรนะครับและให้มีสิทธิ์ลาไปช่วยเหลือภริยาที่คลอดบุตรครั้งหนึ่งติดต่อกันได้ไม่เกิน 15 วันทำการนะครับ การลาประเภทที่ 4 นะครับการลากิจส่วนตัวนะครับข้าราชการที่ประสงค์จะลากิจส่วนตัวให้เสนอหรือจะส่งใบลาต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับจนถึงผู้มีอำนาจอนุญาตนะครับและเมื่อได้รับอนุญาตแล้วจึงหยุดราชการได้นะครับเว้นแต่มีเหตุจำเป็นนะครับไม่สามารถรอรับอนุญาตได้ทันนะครับจะเสนอหรือจะส่งใบลาพร้อมระบุเหตุจำเป็นไว้แล้วหยุดราชการไปก่อนก็ได้นะครับแต่จะต้องชี้แจงเหตุผลให้ผู้มีอำนาจอนุญาตทราบโดยเร็วนะครับ ในกรณีที่จะลากิจส่วนตัวเพื่อเลี้ยงดูบุตรนะครับให้มีสิทธิ์ลาต่อเนื่องจากการลาคลอดบุตรได้นะครับไม่เกิน150วันทำการนะครับต่อไปนะครับการลาประเภทที่5นะครับการลาพักผ่อนนะครับ ข้าราชการมีสิทธิ์ที่จะลาพักผ่อนประจำปีใน ปีงบประมาณ1เนี่ยได้10วันทำการนะครับเว้นแต่ข้าราชการดังต่อไปนี้นะครับที่ไม่มีสิทธิ์ลาพักผ่อนประจำปีนะครับก็คือ1ผู้ซึ่งได้รับบรรจุรับราชการเป็นข้าราชการครั้งแรกนะครับกรณี2นะครับผู้ที่ลาออกจากราชการเพราะเหตุผลส่วนตัวนะครับและต่อมาได้รับบรรจุเข้ารับราชการอีกนะครับอันที่3ครับผู้ซึ่งลาออกจากราชการเพื่อดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับหรือเพื่อสมัครรับเลือกตั้งแล้วต่อมาได้รับบรรจุเข้ารับราชการอีกนะครับ หลัง6เดือนนะครับนับแต่วันออกราชการนะครับแล้วก็4นะครับผู้ซึ่งถูกสั่งให้ออกจากราชการในกรณีอื่นนะครับ4กรณีนี้นะครับไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ลาพักผ่อนนะครับ แล้วก็ถ้าปีใดนะครับข้าราชการผู้ใดไม่ได้ลาพักผ่อนประจำปีนะครับหรือว่า ลาพักผ่อนประจำปีแล้วแต่ไม่ครบ10วันทำการนะครับให้นับสะสมไป ใช้ในปีต่อๆไปได้นะครับแต่เมื่อรวมกันแล้ว สิทธิ์ที่จะลาในปีนั้นเนี่ยจะได้ไม่เกิน20วันทำการนะครับแต่สำหรับผู้ที่ได้รับราชการติดต่อกันมาแล้วไม่น้อยกว่า10ปีนะครับ ให้มีสิทธิ์นับวันลาพักผ่อนสะสมได้ไม่เกิน30วันนะครับการลาพักผ่อนนะครับให้เสนอหรือจัดส่งเวลาต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับจนถึงผู้มีอำนาจอนุญาตและเมื่อได้รับอนุญาตแล้วจึงจะหยุดราชการได้นะครับ ต่อไปนะครับการลาประเภทที่6การลาอุปสมบทหรือการลาไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับ ผู้ที่จะลานะครับต้องยื่นใบขออนุญาตก่อนวันอุปสมบทหรือว่าก่อนวันเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ไม่น้อยกว่า60วันนะครับ แต่ถ้ามีกรณีที่มีเหตุพิเศษไม่อาจเสนอหรือจะส่งใบลาก่อนได้นะครับให้ชี้แจงเหตุผลตามความจำเป็นนะครับประกอบการลา และอยู่ในดุลยพินิจของผู้มีอำนาจพิจารณานะครับ จะอนุญาตให้ลาหรือไม่ก็ได้นะครับ แต่ในกรณีที่ ลาไปอุปสมบทหรือลาไปประกอบพิธีฮัจญ์แล้วเกิดเหตุขัดข้องนะครับไม่สามารถที่จะไปอุปสมบทหรือไปประกอบพิธีฮัจญ์ได้เนี่ยอาจจะขอยกเลิกการลาได้นะครับโดยให้ถือว่าวันที่ลาไปแล้วหยุดราชการไปแล้วเนี่ยให้ถือว่าเป็นวันลากิจส่วนตัวนะครับต่อไปนะครับการลาเข้ารับการตรวจเลือกหรือการเข้ารับการเตรียมพลนะครับผู้ใดที่ได้รับหมายเรียกเข้ารับการตรวจเลือกให้รายงาน ลาต่อผู้บังคับบัญชานะครับก่อนวันเข้ารับการตรวจเลือก ไม่น้อยกว่า48ชั่วโมงนะครับ เมื่อลาไปแล้วนะครับ เมื่อพ้นกำหนดหรือว่าครบกำหนดการลาเนี่ยการ เข้ารับการเตรียมพลเนี่ยให้รายงานต่อผู้บังคับบัญชานะครับภายใน7วันนะครับเมื่อกลับมาแล้วนะครับหรือว่าถ้ามีเหตุจำเป็นนะครับหรือรัฐมนตรีเจ้าของสังกัดนะครับอาจขยายเวลาให้ได้แต่รวมแล้วไม่เกิน15วันนะครับ ประเภทที่8นะครับการลาไปศึกษาฝึกอบรม ปฏิบัติการวิจัยหรือดูงานนะครับข้าราชการซึ่งประสงค์จะลาไปศึกษาฝึกอบรมปฏิบัติการวิจัยหรือดูงานในประเทศหรือต่างประเทศนะครับให้เสนอหรือจัดส่งใบลาต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับจนถึงหัวหน้าส่วนราชการนะครับยกเว้นผู้ว่าราชการจังหวัด หรือหัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงแล้วแต่กรณีนะครับเพื่อพิจารณาอนุญาต การอนุญาตของหัวหน้าส่วนราชการตามวรรคหนึ่งนะครับเมื่ออนุญาตแล้วให้รายงานปลัดกระทรวงหรือหัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงแล้วแต่กรณีให้ทราบด้วยนะครับ ลาประเภทที่9นะครับการลาปฏิบัติงานในองค์การระหว่างประเทศนะครับ อันนี้ จะต้อง ให้เสนอหรือจะส่งใบลาต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับจนถึงรัฐมนตรีเจ้าสังกัดหรือเพื่อพิจารณาอนุญาตนะครับ เมื่อ ลาปฏิบัติงานในองค์การระหว่างประเทศเนี่ยมีระยะไม่เกิน1ปีนะครับเมื่อปฏิบัติงานแล้วเสร็จเนี่ยให้รายงานตัวเข้ารับปฏิบัติหน้าที่ราชการภายใน15วันนะครับ นับแต่วันครบกำหนดนะครับแล้วก็ให้รายงานผล การปฏิบัติงานให้รัฐมนตรีเจ้าสังกัดทราบภายใน30วันนะครับ ลาได้ไม่เกิน1ปีนะครับ เมื่อกลับมาแล้วต้องรายงาน ต่อ รัฐมนตรีเจ้าสังกัดทราบภายใน30วันนะครับแล้วก็เข้าปฏิบัติหน้าที่ราชการภายใน15วันครับ ต่อไปนะครับการลาประเภทที่10การลาติดตามคู่สมรสนะครับ ถ้าจะลาติดตามคู่สมรสเนี่ยให้เสนอหรือจะส่งใบลาต่อผู้บังคับบัญชา จนถึงปลัดกระทรวงหรือหัวหน้าส่วนราชการที่ขึ้นตรงนะครับแล้วแต่กรณีเมื่อพิจารณาอนุญาตให้ลาได้แต่ไม่เกิน2ปีนะครับหรือถ้ามีเหตุจำเป็นเนี่ยอาจจะอนุญาตให้ลาต่อได้อีก2ปีนะครับแต่เมื่อรวมแล้วต้องไม่เกิน4ปีถ้าเกิน4ปีนี่ให้ลาออกจากราชการนะครับประเภทการลา ที่11นะครับ การลาไปฟื้นฟูสมรรถภาพด้านอาชีพนะครับ ข้าราชการผู้ใดได้รับอันตรายหรือการเจ็บป่วยเพราะเหตุปฏิบัติราชการในหน้าที่ หรือถูกประทุษร้ายเพราะเหตุกระทำการตามหน้าที่จนทำให้ตกเป็นผู้ทุพพลภาพนะครับหรือพิการ หากข้าราชการผู้นั้นประสงค์จะลาไปเข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรเกี่ยวกับการฟื้นฟูสมรรถภาพที่จำเป็นนะครับ หรือจำเป็นต่อการประกอบอาชีพ แล้วแต่กรณีนะครับมีสิทธิ์ลาไปฟื้นฟูสมรรถภาพด้านอาชีพครั้งหนึ่งได้ตามระยะเวลาที่กำหนดในหลักสูตรที่ประสงค์จะลานะครับ แต่ไม่เกิน12เดือนนะครับ สำหรับการลานะครับมี11ประเภทนะครับดังที่กล่าวมาแล้วนะครับ11ประเภทนี้เดี๋ยวจะ ก็มี1การลาป่วย2การลาคลอดบุตร3การลาไปช่วยเหลือภริยาที่คลอดบุตร4การลากิจส่วนตัว5การลาพักผ่อน6การลาอุปสมบทหรือการลาไปประกอบพิธีฮัจญ์7การลาเข้ารับการตรวจเลือกหรือเข้ารับการเตรียมพล8การลาไปศึกษา ฝึกอบรมปฏิบัติการวิจัยหรือดูงานนะครับ9การลาปฏิบัติงานในองค์การระหว่างประเทศ10การลาติดตามคู่สมรส11การลาไปฟื้นฟูสมรรถภาพด้านอาชีพนะครับ สำหรับ การลานะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ลองฟังเรื่อยๆนะครับขอให้ทุกคนสอบได้นะครับ สวัสดีครับ